ลมหายใจที่มันอ่อนล้า ปลายทางอยู่ไกลสุดสายตา นานเท่าไรฉันอยู่กับความฝัน ดันทุรังและเสียใจ อีกนานไหมก็ไม่รู้เลย ลุกกี่ครั้งฉันล้มเหมือนเคย ยังก้าวไปด้วยใจที่บอบช้ำ หมดลมหายใจเมื่อไรจะหยุดเดิน คงสักวันได้มีใครเขา สักวันมันคงเป็นวันของเราก็พอที่เธอนะ ให้ใจได้พักบ้าง บางทีก็ หยุดคิดมันสักบ้าง อะไรที่หนักหนา พรุ่งนี้ถ้าไม่ตายก็ยังมีเวลา ร้องไห้ก็ได้ บางทีก็ ให้น้ำตาที่ไหลช่วยคลายความเหนื่อยล้า ความเศร้าเมื่อไรเธอค่อยๆลุกขึ้นมา เพลงนี้มันมี2คอร์ดนะครับ มันเลยค่อนข้างที่จะเมื่อยมาก เอาเงียบไปหมดเลย
พัก
บางที
พักพัก
บางทีก็เมื่อยนะบางทีก็เมื่อยบางทีก็เมื่อยโอเคเราเข้าใจเพลงได้เปิดช่องว่างไว้ให้เราเติมคำ
เมื่อย ครับผม อะไรอะไรอะไร
บางทีก็
อ่าอ่า
บางทีก็
เมื่อยบางทีก็ฟิต บางทีก็หยุดพักบ้าง ได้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  ขอน้ำบางทีก็ กระหาย
อันนี้ซาวจากไหน
คงได้ฟังแน่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เพลงไหนออกมาก่อน
เพลงฝ่าไปฝ่าไปฮะ
อ๋อ
อ๋อ Street Fighter
<laughs> ยังเพลงอะไรแล้วนะ
Street Fighter
Street Fighter โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า
Street Fighter ไปก่อน